รุ่งเช้าวันใหม่
ยังชัวร์
สรุปเมื่อวาน ปิดหมดทุกอย่าง
ใช่
เช้ามาก็เลย วันนี้เดี๋ยวเริ่มใหม่
ใช่วันนี้กินข้าวก่อน
โอเค เราพักที่นี่เราก็กินข้าวเช้าที่นี่เลย
ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ข้าวซอยเกาใจไป ตอนนี้ควันออกปากนะครับ <laughs> เออเห็นจริงนะ
นี่เกาหลีเปล่าวะ
โอเค ตอนนี้เราเลือกมาเป็น ข้าวซอย แล้วก็พริกหนุ่มฮังเล แล้วก็เชียงดาผัดไข่นะครับ
ใช่
เขาได้เลือกได้5เมนูนะที่นี่
เมนู
เอาเสื้อแย่งเสื้อไปสบายไหม
แล้วยนตาเด็กมากเนี่ยอร่อยมากนะคะตอนเช้า
โอเค แล้วเดี๋ยวสั่งชาร้อนให้
ใช่ใช่ชาร้อนด้วย
ก็จะข้าวซอยเนื้อ ข้าวซอยไก่
อ๋อ No no ไม่แต่ช่วงนี้นะยอนพยายามกินผักชีโอ้มาอีก
น้ำพริกหนุ่มมาแล้ว โอเคขอบคุณครับ กรึ๊บ
ยังเคยกินนะอันนี้ ยังเคยกินใช่ไหม
คือกินที่นั่น
ใช่ไหม
ใช่
เผ็ดใช่ไหมอันเนี้ยเออ่
เผ็ดเผ็ดใช
จำได้จำได้
อ่ะ
แต่บอกข้าวซอยคือ ของอาหาร
เหนือ
เหนือใช่ไหม
ใช่
ชอบชอบเคยกินที่กรุงเทพอ่ะ
ใช่ ก็คือ noodle กับแกง อืม
โอ้ ไม่แต่ถ้าไม่อร่อยที่ไม่อร่อยก็ไม่อร่อยนะ
ใช่
อืม แต่ที่นี่มาจริงๆของ
original
ใช่ original เลย
ขอบคุณครับ เต็มโต๊ะไปหมด
เย้
ข้าวซอยนะครับ
อืม อร่อยมาก
เป็นยังไง
อืม ต้องกินไก่ด้วย
อะไรนะ
ไก่เนี่ย โอ้
ลองดู
อืม อร่อยอยู่ละ ครั้งแรกครั้งแรก
ฮังเลมาฮังเล
ยังชอบอยู่แล้วอันเนี้ย รู้สึกไข่บิจิมแต่ อืม สุดยอด อืม กินยังไงนะ
ไม่ใช่เอาแคบหมูจิ้มเอาอันเนี้ยแคบหมูเนี้ย
นี่เหรอ
เอาแคบหมูเนี้ยจิ้มใช่จิ้มน้ำพริกน้ำพริก
นี่เหรอ
นั่นแหละไป
เผ็ดหรือเปล่า
ลองดู
อืม
อืม
อืมอร่อย อืม อันนี้กินกับอันนี้นี่ด้วยเหรอ
ได้เหมือนกันจิ้มเลย
อืม
ดีไหม
อืมสดชื่นเลย
สนใจเหรอ
เออ น่ารักอะ
อืม
หนาวมากเลย
ยังไงครับยังไงหนาว
นี่สวยมากนะ
สวยใช่ไหม
อืม
บัตรคิว ให้ดูว่า
อ๋ออันนี้บัตรคิวเหรออ๋อ
ใช่ให้ดูว่าอุณหภูมิเท่าไหร่10
ตอนนี้14นะคะ
14
ถ้าสั่งกาแฟเนี่ยใส่อันนี้
<laughs>
เราก็เช็ค
จริง
อุณหภูมิเท่าไหร่
ๆในที่สุดก็มาแล้วนะจ๊ะ
ใช่ ยังโกโก้
โกโก้ แม่สาวโกโก้ ยิ่งอยู่ใกล้ๆลำธารยิ่งเย็น
ใช่ <laughs> เย็น
จริงๆเนี่ยดูถือกล้องไปมือสั่นนะ
ยิ่งดังยิ่งเก่ง
ใช่โอ้แต่ที่นี่อากาศดีจริงๆยอม
ตอนนี้เช็คเอาท์แล้วนะคะ ก็เราจะย้ายที่เทตู
อืม
มาเช็คอิน เทตูนะคะ เทตูที่ มีชื่อเสียงสุด
ว้าว
นี่ เดี๋ยวโบที่นี่เดินไม่ได้อ่ะ
ต้องขึ้นไปข้างบนเนี่ย ขึ้นไปอีก
ว้าว
ฮัลโหล ขึ้นมาเลย เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เหนื่อยแล้วเนาะ รถติดนะ
เออ
เออถ่ายกระทงนะ เอากระทงเนอะไปไอ้แม่ไปเด้อ
<laughs> เอาไปใส่ไข่ป่ามนะครับ
เจ้าใส่ไข่ปลาม
อ๋อ ร้านนี้แหละ บอกไส้อั่วอร่อย
ไส้อั่วขีดละ30 บาทครับ
โอ้ไหน ข้าวเหนียวไหม
เอาไหม
อ้าว หนึ่ง ทีเด็ดแห่งแม่กำปอง
นี่กับ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อันนี้ไม่มีจิ้มหรอ
ไม่มีครับไม่มีจิ้ม ไส้อั่วกินกับข้าวเหนียวได้เลย ขายอะไรครับเนี่ย
ปลาหมึกเขย่าครับ
ปลาหมึกเขย่า มันเขย่ายังไงอะครับ <laughs> โอเคขายถึงกี่โมงครับ
ข้าง
โอ้โอ้โอ้
ฟังเลยนะคะ
โอเค
โอ้
<laughs> มาในที่สุดก็ได้กิน ไข่ป่าม เอาข้าวโพดครับ
ค่ะ
ไม่ดีฝาแล้วมีอยู่
ร้านกาแฟปิรันย่า
Coffee
coffee แล้วที่นี่ไม่ใช่ ที่พักเนาะใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่ที่พัก แต่ว่ามันคือร้านกาแฟ
เพราะก็ส่วนใหญ่แม่กำปองอ่ะก็มีร้านกาแฟด้วยร้าน่
ใช โอ้
โอ้มันกินโดนแล้ว หรือจะไปกินที่หรือจะไปกินกับไอ้ก๊อฟหรือจะยังไง
ชิมนะคะ
ชิมเลย
อ้าวอันนี้รู้สึกแค่รันจิมอ่ะที่เกาหลีอ่ะมีอ่ะ
อร่อย
ไม่ใจเงินแม่
อร่อยไหม
อืม แต่ไม่เคยเห็นที่กรุงเทพเนาะใช่ไหม
ไม่มีไม่มี ต่อไปไส้อั่วพวกร้านนี้อร่อยสุด
งั้นชิ
ในแม่กำปอง
มข้าวเหนียว
ชิมข้าวเหนียวก่อนทำไมวะ งงมาก ข้าวเหนียวรสชาติเป็นไง
โอ้มากเลยอ่ะ ข้าวเหนียว
อืม
เหนียว
เออ โอเคไส้อั่วครับ โอ้ ดูเครื่องเยอะดูเครื่องแน่น
อันนี้ไม่ใช่เปรี้ยวเนาะใช่ไหม
ไม่เปรี้ยว เป็นออกแนวสมุนไพรไส้กรอก
อืม
เป็นไง อร่อยสม
อืม
อร่อยใช่ไหม
อืม คิดว่าเราไม่ต้องกินอาหารเที่ยงหรอก
อืม
ไม่กินแบบนี้
ใช่ ดีดี
อืม อืม
อืมอันนี้ก็คือข้าวโพด
อืม
ข้าวโพด เนยธรรมดา
ไม่จับ อืม
เพราะแต่มันดีนะมันกินกับกาแฟอร่อย
ใช่
ของยอน ชาเขียวเย็น
ใช่
งงมาก
องทำไม <laughs> องทำไม อืม
ค่ะ หนูได้ดูก่อนนะคะ ได้หนูลองดูก่อนนะ ขอบคุณค่ะ
คนมันเยอะไง
จริงๆนะ เขาจะอากาศดีเนาะ
จริงอากาศดีมาก
ตอนนี้ไม่หนาวไม่เย็น อ๋อ 여보อันนี้ลองชิมได้ไหม
อะไรเนี่ย
อันนี้ มันไม่รู้อันนี้ชิมได้นะ อันนี้นะเป็น
ไม่ใช่
กินได้
กินไม่ได้มันคืออะไร
นี่ที่นี่มี
ไม่ใช่อย่าเพิ่งอันนั้นมันดอกเข็ม
เว้ยที่นี่มีน้ำเป็น
รู้เป็นน้ำหวานใช่ไหม
ใช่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 
ไม่ใช่อันนี้โถ่เอ้ย ผิดดอก
จริงถูกต้อง
ผิดดอกเดี๋ยวเอาให้ดูว่าดอกไหนไป มั่วจริงๆไป
อันนี้จริงเหรอนี่ น้ำผึ้ง
ไม่ใช่น้ำผึ้งน้ำหวาน
ใช่เนี่ยก็กินได้เวลา
เดี๋ยวทำให้ดูวันหลังไม่ใช่อันนี้
ยอนเด็กน้อยยอนกินเยอะ
มันไม่ใช่อันนี้ไง
ยังก็ที่นี่ ยังไม่เข้านะ
ไม่เข้า ไป
ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่
สีขาวอะไรอ่ะกะทิเหรอ
ขาวกะทินี่ชาเย็นเผือกสตอช็อก
เอาชาเย็นแล้วก็กะทิ
ไข่กะ
ไป <laughs> ยังไง
ย้อนท้อวอแล้ว
เออ ร้อนเฉย
ร้อนแล้วอ่ะ
โอ้
โอ้
ที่นี่สวยนะ
โอ้ ที่นี่ได้ด้วยใช่ไหมไม่ใช่
ไม่รู้ ไปโอ้โห
จริงเหรอ
ไป
โอ
อ่ะทำหน้างงแงแล้วอ่ะ
้
ทุกคนดูครับ คนงงแง
เนี่ยตอนนี้ก็เรียก
ไม่ทันแล้ว มาเร็ว เร็วเร็ว ให้ขึ้นรถไม่ขึ้น โอ้ เมื่อกี้ลุงบอกว่า ไม่ต้องถอนใจครับแค่นิดเดียวเอง แค่ไม่นิดนะ
ไอ
ก็อีกไกลอยู่นะ
คุณลุง มีตรงไหน นะ
ถึงยัง ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
จำคน คุยกันบนนี้เลย ไปด้วยไปด้วย
นี่ไงจอดนี่อยู่แล้ว
อ้าวถึงแล้วอ่ะ
ใช่ วันหลังอย่าดื้อ จริงๆไหนอาการเป็นยังไงไหนบอกหมอหน่อย
อากาศดี แต่ยัง ร้อน แต่ดีมากเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่เสียใจ น้องทำอะไรอยู่
นอนเล่นครับ
อ้าว
ไป
น้องขอโทษนะ น้องเป็นเจ้าของถนนนี่เหรอ
ใช่ โอ้
ไปได้เหรอไปได้เหรอ
จะถึงไหม
ไม่ ไปได้เหรอ นิดเดียวนะ
อยู่ดีๆเดินเข้าไปไหนเนี่ย ไม่ใช่ร้านอาหารป่ะ
ไอ้จริงเหรอ
เฮ้ยเอ้ยใช่เปล่าวะ นี่คืออะไร
เออร้านอาหาร
เหรอ
แต่ยิ้มแล้วไม่ได้
โอ้ อันนี้ดอกแม่กำปองครับโอ้
ดอกแม่กำปองด้วยเหรอ
ดอกแม่กำปอง
ถ้างั้นดอกกรุงเทพมีด้วยเหรอ
ไม่มี
เอา
โอเค จากนี้เราจะไปเช็คอินเทดดูนะ
โยโบ ปกติหมูกระทะไม่ใช่เหรอ
เนี่ยหมูกระทะ
ไม่ใช่หมูกระนี่โล
อ๋อ เออใช่ใช่ โอ้เก่งเนาะ กระรอเรือ
หรือว่าแม่กำปองใช้แค่กอไก่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
เอา
ไป
เจอกันตอนเย็นนะคะ
กินอะไรนะ เอาไหนบอกเช็คอินไง อ๋อ
เมลอน
โอเคดิเอามา นี่มีไอติมลุงเมื่อกี้ <laughs> เมลอนเมลอน
เมลอนนะ เมลอนหนึ่ง
มินิมาถึงมินิ2มินิ300
ใครมาช่วงแบบ festive ปีใหม่อะไรเงี้ยอย่าเอารถมานะ
โอเค
ไป ไม่ถึงสักทีเทดดู
ร้านอาหารเช้าอยู่ตรงนี้นะครับ
อาหารเช้าอยู่ตรงไหนนะฮะ
อยู่ตรงนี้นะ อาหารเช้า ถ้าพี่จะลงคาเฟ่ก็ลงทางนี้ได้เลยครับ
อ๋อ โอเคได้ครับ ดีไหม
อุ้ยหอมมากอ่ะ นี่หอมมาก
โอ้ โอ้
ดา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 
แนะนำเลยที่ ห้องดีด้วย
จริง
ที่ห้องไม่มีแอร์นะครับ นี่ครับไม่มีแอร์
โอ้จริงๆเหรอ
ไม่ต้องใช้เขาบอก
จริงๆเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานได้ใช้ปะล่ะ
หนาวมากนะ ใช่ มาอีกแล้วนะคะ จะไปกินอาหารเย็นนะ
มื้อสุดท้ายที่แม่กำปอง ไป
แล้วก็
ดูดีกว่า
อีกหนาวอีกแล้ว
หนาวอีกแล้วใช่ เรียบร้อย นั่งแล้ว
มากินจิ้มจุ่ม
วิวดีมากอีกแล้ว ชิลเนาะที่นี่ สุดยอด
ดีมากดีมาก โอ้เก่งไปเก่งไป
โอ้ มาแล้ว เดี๋ยวขอดูน้ำซุปหน่อย คือโอ้ หอมมาก ใช่ไหม
อืม
ได้เรื่องไหม เรื่อง
โต๊ะเต็มแล้วนะ
เต็มเร็วมากเลยดูดิตอนที่มาเรายังไม่มีเลย
เออ เดี๋ยวเผื่อมีเชื้อโรคพ่อแม่พี่ให้คีโม ทุกคนหนาวแหละ
ก็หนาวแหละที่นี่ไม่ได้ใครอยู่
ไม่เป็นไร นี่ เราทำที่นี่ใช่ไหมมันไม่มีเมืองค่ะ ค้นหา แม่ออน
เห็นใช่ไหม
ได้เลย
โอเคปิดก่อน อย่าลืมที่สำคัญที่สุด
อ๋อเหรอ
ใช
ทำไมอะ
่ เอ้า เราต้องใส่โหระพาครับ
เพื่อหอมหอมเหรอ
หอมครับ ใช่เสน่ห์ของจิ้มจุ่มก็คือโหระพา ขออนุญาตปิดหม้อนะครับ
ปิด
ไปครับ เจอกันใหม่
ค่ะ
พอดีร้านข้างๆเขาขายไส้ ก็เลยซื้อมาไหนลองชิมซิอร่อยไหม
นี่สั่งใจ
ไส้ย่าง ลองซิลองซิ
แต่จิ้มอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
ใช่ ลองชิมซิ
อืม
อร่อยไหมล่ะ
อืม อืมอืม
เขาให้ลองชิมตั้งแต่แรกแล้ว
โอ้ สั่งดีแล้วอร่อย
อร่อย
นี่อะไรจิ้มอ่ะ
ใช่น้ำจิ้ม
อ๋อ
จิ้มอะไรจิ้มแจ่วอ่ะ
น่าจะนะ ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
อ้าว
นี่สุกี้
อืม
ไส้ย่างไปเร็วมากครับ
จริง โอ้น่ากินน่ากิน
โอ้
นี่เห็นด้วย
สิ เป็นไง
เป็นกินฮอปด้วย
อร่อยไหม
หอมมาก
เดี๋ยวนี้นี่ กินสมุนไพรไทยได้เยอะนะ
มาที่นี่ต้องกินจิ้มจุ่มนะ
ใช่ไหม เด็ดจริงๆ เรียบร้อย
เมื่อกี้ย้อนเห็นเด็กน้อยกินไส้ไหม
อ๋อ cotton candy อ่ะ ไปดิ
ไปกิน ก็จะ
นี่ไง ในที่สุดก็มาถึง
แน่
ใช่
ใช่ โอ้
นะครับ
20 บาทใช่ไหมคะ
20ครับ โชว์อยู่ด้านหน้านะ ต้องกินเลยนะเดี๋ยว
ต้องกินเลยต้องกินเลยเดี๋ยวละลาย
อ๋อ
โอเคไป
มาเลย
ไปกิน
ต้องกินตอนนี้เลย
ใช่ต้องกินตอนนี้เลยเดี๋ยวมันละลาย
อ๋อเหรอ โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ
เด็กน้อยเอ้ย
โอ้ my god
เนี่ยไม่เคยกินบ้าบิ่นแบบนี้เลย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว บ้าบิ่นของที่นี่นะครับเป็นอย่างนี้
มาเป็นจอ อร่อยเนาะ
อร่อยไหม เราจะไม่เชื่อจนกว่าเราจะได้กิน เออ แล้วแบบนี้ก็ดี
อืม
ไปละบาย
ไม่เป็นไรนะวันนั้นวันสุดท้าย ทุกคนนะคะ ประเทศไทยก็หนาวนี้นะคะ
ไม่เคยรู้แล้วสิ
คนเกาหลีไม่รู้
ไปกลับ
คนเกาหลีรู้ว่าแค่ประเทศไทยแค่มี
ร้อน
หน้าร้อน บายบายนะคะทุกคน
นึกว่าอยู่ในซาฟารี อุ้ยตกใจ บ๊ายบาย
กลับโรงแรมนะคะบ๊ายบาย
<laughs>